Milin ท่าอะไรเนี่ย เอากินเป็นอยู่อย่างเดียวเนี่ยแหละ ไข่เจียว กินไปเล่นไป สนุก ไปดูคลิปเต็มกันเพื่อนๆ
อันนี้เป็นเมนูน้อง Milin ใช่ไหม
เจียวมันน่ากินจริงเชียว
มิลิน ล้มลูก
เดี๋ยวกระเป๋าแม่
สามสี่ห้า หนึ่งสอง